สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การจัดอันดับรถถังที่ทรงพลังที่สุดในโลก วันนี้เราจะพาไปสำรวจสุดยอดรถหุ้มเกราะที่ได้ชื่อว่าโหดที่สุด 5 อันดับแรก ซึ่งแต่ละคันไม่เพียงแต่มีอำนาจการยิงทำลายล้างสูง แต่ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีและเกราะที่ล้ำสมัยที่สุดอีกด้วย อันดับที่ 5 T-14 อมตะจากรัสเซีย รถถังคันนี้ไม่ได้แค่แข็งแกร่งเท่านั้นนะครับ แต่ยังเต็มไปด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำที่เปลี่ยนโฉมหน้าของสงครามรถถังไปตลอดกาลเลยทีเดียว สิ่งที่ทำให้ T-14 โดดเด่นที่สุดก็คือ ป้อมปืนที่ไม่มีคนประจำการครับ ปกติแล้วคนประจำรถจะต้องเข้าไปอยู่ในป้อมปืนเพื่อควบคุมปืนใหญ่ แต่สำหรับ T-14 พลประจำรถทั้ง 3 คนจะนั่งอยู่ในแคปซูลหุ้มเกราะที่แยกต่างหากตรงส่วนหน้าของตัวรถทำให้พวกเขาปลอดภัยขึ้นมากในสถานการณ์การต่อสู้ และยังควบคุมอาวุธทั้งหมดจากภายในได้อย่างแม่นยำด้วยระบบดิจิทัล เกราะป้องกันสุดแกร่ง T-14 มาพร้อมกับเกราะป้องกันแบบพิเศษที่เรียกว่า เกราะปฏิกิริยา ERA และเกราะโมดูล่าครับ มันไม่ได้แค่ทนทานต่อการโจมตีจากขีปนาวุธธรรมดาเท่านั้น แต่ยังติดตั้งระบบป้องกันการโจมตีแบบ Active ที่เรียกว่าอาฟกานิตด้วย ระบบนี้สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธที่พุ่งเข้ามาได้ตั้งแต่กลางอากาศ ก่อนที่มันจะโดนตัวรถจริง ๆ เลย ฟังดูเหมือนหลุดออกมาจากหนังไซไฟเลยใช่ไหมล่ะครับ พลังการยิงที่เหนือกว่า รถถังคันนี้ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตรที่ทรงพลังสุดๆ ที่สามารถยิงกระสุนได้หลากหลายชนิด รวมถึงขีปนาวุธนำวิถีด้วย นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการยิงที่ทำงานด้วยคอมพิวเตอร์ทำให้การเล็งเป้าหมายมีความแม่นยำสูงมาก ไม่ว่าจะยิงในขณะที่รถกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงแค่ไหนก็ตาม ขับเคลื่อนอย่างทรงพลัง T-14 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ที่มีกำลังถึง 1,500 แรงม้าทำให้รถถังหนัก 55 ตันคันนี้ สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่ว และรวดเร็วบนทุกสภาพภูมิประเทศ และยังประหยัดน้ำมันมากกว่าเครื่องยนต์รุ่นเก่าอีกด้วย ระบบเครือข่ายดิจิทัล นี่คืออีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ทำให้ T-14 แตกต่าง ระบบเครือข่ายดิจิทัลภายในตัวรถทำให้ T-14 สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับรถถังคันอื่น ๆ และหน่วยรบอื่น ๆ ได้แบบเรียลไทม์ทำให้ผู้บัญชาการมีภาพรวมของสถานการณ์การรบที่ชัดเจนและตัดสินใจได้เร็วขึ้นยิ่งขึ้น T-14 Armata ไม่ใช่แค่รถถังคันใหม่ แต่เป็นแพลตฟอร์มการรบแห่งอนาคต ที่รวมเอาเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกัน ตั้งแต่ป้อมปืนไร้คนขับ จนถึงระบบป้องกันสุดไฮเทค มันแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่มุ่งเน้นความปลอดภัยของพลประจำรถ และประสิทธิภาพการรบที่สูงขึ้นอย่างก้าวกระโดดจริง ๆ ครับ อันดับที่ 4 Challenger 3 จากสหราชอาณาจักร Challenger 2 ที่ว่ากันว่าแข็งแกร่งดุจกำแพงหิน ได้ถูกปลุกให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ พร้อมกับอัปเกรดพลังให้โหดกว่าเดิมหลายเท่าตัวตัว มันจะเจ๋งขนาดไหนกันเชียว บอกเลยว่า Challenger 3 ไม่ใช่แค่เอาของเก่ามาทาสีใหม่นะ มันคือการยกเครื่องครั้งใหญ่ โดยการนำโครงสร้างที่แข็งแกร่งของ Challenger 2 มาผนวกกับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดในตอนนี้ โปรเจกต์นี้เป็นการร่วมมือกันระหว่าง Rheinmetall BAE System Land เพื่อให้ Challenger 2 ที่เคยเป็นที่รักของใครหลายคน ได้กลับมาพังงาดอีกครั้งหนึ่ง ในยุคที่การรบเปลี่ยนไป ปืนใหญ่ที่พลังสูงขึ้น ถ้า Challenger 2 ใช้ปืนใหญ่แบบมีเกลียวในลำกล้องอย่าง L30A1 ที่มีจุดเด่นเรื่องความแม่นยำ แต่มันไม่สามารถยิงกระสุนมาตรฐานนาโต้ได้ครับ แต่ Challenger 3 จัดหนักด้วยปืนใหญ่ลำกล้องสุดโหด L55A1 ขนาด 120 มิลลิเมตรจาก Rheinmetall เจ้าปืนนี้สามารถยิงกระสุนได้หลากหลายชนิด และมีประสิทธิภาพสูงขึ้นมาก ทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องกระสุนอีกต่อไป ที่สำคัญคือมีระบบบรรจุกระสุนแบบใหม่ที่ทำงานรวดเร็วทันใจมากกว่าเดิมเยอะเลยทีเดียว เกราะป้องกันสุดแกร่ง Challenger 3 ไม่ได้แค่มีเกราะ Chobham หรือ Dorchester อันลือชื่อเท่านั้นครับ มันมาพร้อมชุดเกราะ modular ที่ทันสมัยที่สุดอย่าง Epsom ซึ่งออกแบบมาเพื่อรับมือกับภัยคุกคามในปัจจุบันได้ดีขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลยทีเดียวทำให้มันเป็นรถถังที่มีเกราะป้องกันแข็งแกร่งที่สุด เท่าที่อังกฤษเคยสร้างมาเลยก็ว่าได้ สมองกลที่ฉลาดล้ำ ลองนึกถึงรถยนต์ที่ไม่ได้มีแต่เครื่องยนต์แรงๆ แต่มีคอมพิวเตอร์สุดอัจฉริยะคอยควบคุมทุกอย่าง Challenger 3 ก็เหมือนกันครับ ระบบควบคุมการยิงและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดถูกยกเครื่องใหม่ มีระบบกล้องถ่ายภาพความร้อนความละเอียดสูง Sapphire Thermal Sight ที่ช่วยให้พลรถสามารถมองเห็นเป้าหมายได้ชัดเจน แม้ในตอนกลางคืนหรือในสภาพอากาศที่เลวร้ายก็ตาม การอัปเกรดครั้งนี้ไม่ได้มีแต่การเปลี่ยนปืนกับเกราะนะครับ มันคือการทำให้รถถังสุดแกร่งคันนี้ก้าวข้ามขีดจำกัดไปสู่ระดับ Main Battle Tank ยุคที่ 3.5 ที่สามารถรับมือกับรถถังรุ่นใหม่ๆของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างสมน้ำสมเนื้อเลยทีเดียว Challenger 3 คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่ากองทัพอังกฤษให้ความสำคัญกับศักยภาพและเทคโนโลยีที่ทันสมัย นี่คือการลงทุนเพื่อความมั่นคงในอนาคตทำให้ Challenger 3 ไม่ได้แค่เป็นรถถังธรรมดาธรรมดา แต่เป็นความหวังใหม่ และเป็นอนาคตของกองทัพบกอังกฤษอย่างแท้จริงครับ
อันดับที่ 3 K2 Black Panther เจ้าเสือดำสุดแกร่งจากเกาหลีใต้ เริ่มต้นกันที่ของสำคัญที่สุดของรถถัง นั่นคือปืนใหญ่ K2 มาพร้อมกับปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด 120 มิลลิเมตรที่ไม่ใช่แค่ใหญ่ แต่มันฉลาดมาก ๆ เพราะมีระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ หรือ Auto Loader ที่ทำให้รถถังรุ่นนี้ไม่ต้องใช้พลบรรจุเลยครับ พลประจำรถจึงลดลงเหลือแค่ 3 คนทำให้การทำงานรวดเร็วและปลอดภัยขึ้น แถมยังยิงได้เร็วสุดๆ แค่เพียง 10 วินาทีต่อ 1 นัดเท่านั้น เกราะป้องกันแบบ modular ความปลอดภัยของพลประจำรถคือสิ่งที่สำคัญที่สุด K2 ใช้เกราะป้องกันที่เรียกว่า เกราะ modular ซึ่งสามารถถอดเปลี่ยนได้ง่ายทำให้ซ่อมแซมได้รวดเร็ว และที่สำคัญคือ มันไม่ใช่แค่เกราะธรรมดา แต่มันคือเกราะที่สามารถต้านทานการโจมตีจากขีปนาวุธได้ และยังเสริมด้วยเกราะปฏิกิริยา หรือ Explosive Reactive Armor หรือ ERA ที่จะระเบิดออกเพื่อหักล้างแรงระเบิดจากหัวรบของขีปนาวุธทำให้ K2 แกร่งยิ่งกว่าเดิม ระบบควบคุมการยิงและเซ็นเซอร์สุดไฮเทค นึกภาพนะครับว่า คุณกำลังขับรถที่มองเห็นได้ไกลกว่าปกติถึง 10 กิโลเมตร K2 มีระบบควบคุมการยิงที่ใช้เซ็นเซอร์ที่ทันสมัยมาก ๆ ทำให้สามารถล็อกเป้าหมายได้อัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายที่กำลังเคลื่อนที่ หรือเฮลิคอปเตอร์ที่บินอยู่เหนือหัว ไม่ต้องเสียเวลาเล็งให้ยุ่งยาก ระบบมันจะจัดการให้เองเลยครับ อันดับที่ 2 Merkava MK4 รถถังหลักของอิสราเอล ที่มีสมญานามว่าราชาแห่งทะเลทราย ลองจินตนาการถึงรถถังที่ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อทำลายเพียงอย่างเดียว แต่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องชีวิตของพลรถ รถถังที่เปี่ยมไปด้วยนวัตกรรมและความคิดที่ล้ำสมัย ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึง Merkava MK4 รถถังหลักของกองทัพอิสราเอล Merkava MK4 เปิดตัวในปี 2004 เป็นเจเนอเรชันล่าสุดของตระกูลเมอร์คาวาจุดเด่นที่สุดคือการออกแบบที่ไม่เหมือนใคร ปกติรถถังทั่วไปจะวางเครื่องยนต์ไว้ด้านหลัง แต่เมอร์คาวาวางไว้ด้านหน้าแทนครับ เพื่อให้เครื่องยนต์ทำหน้าที่เป็นเกราะชั้นแรก ปกป้องลูกเรือที่อยู่ข้างใน เกราะของมันก็สุดยอด ใช้ระบบ modular armor ที่สามารถถอดเปลี่ยนซ่อมได้รวดเร็วเหมือนบล็อกตัวต่อ แถมยังติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุก Trophy Active Protection System ที่สามารถตรวจจับและสกัดจรวดต่อต้านรถถังได้ก่อนจะพุ่งชน เปรียบเสมือนโล่พลังงานในเกมไซไฟเลยครับ ด้านอาวุธหลักก็ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 120 มิลลิเมตรที่รองรับกระสุนได้หลากหลาย ทั้งเจาะเกราะระยะไกล และกระสุนระเบิดแรงสูง แถมยังสามารถยิงจรวดนำวิถีลาฮาได้อีกด้วย เรียกได้ว่าทั้งไกล ทั้งแม่น ทั้งแรงครบเครื่อง แต่สิ่งที่ทำให้เมอร์คาวาแตกต่างกว่ารถถังคือ มันสามารถบรรทุกกำลังพลด้านหลังได้ถึง 8 นาย เหมือนเป็นการรวมระหว่างรถถังกับรถหุ้มเกราะลำเลียงพลเอาไว้ด้วยกันเลยครับ นี่คือการออกแบบที่เน้นการรักษาชีวิตทหารเป็นอันดับแรกๆ ทั้งหมดนี้คือพลังและแนวคิดเบื้องหลัง Merkava MK4 รถถังที่ไม่ได้สร้างมาเพื่อแค่รบ แต่สร้างมาเพื่อปกป้องคนของมัน นี่แหละครับ ที่ทำให้มันถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่ดีที่สุดในโลก อันดับที่ 1 M1A2 Abrams SEP V3 จากสหรัฐอเมริกา ถ้าพูดถึงรถถังหลักของกองทัพสหรัฐ ชื่อแรกที่ทุกคนนึกถึงต้องเป็น M1 Abrams อย่างแน่นอน รถถังในตำนานที่อยู่คู่กับสงครามมาหลายยุค แต่คุณรู้ไหมครับว่ารถถังรุ่นนี้ไม่ได้หยุดอยู่กับที่ เพราะมันได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่จนกลายเป็นสุดยอดรถถังแห่งศตวรรษที่ 21 และนั่นก็คือเจ้า M1A2 Abrams SEP V3 นั่นเอง หัวใจใหม่ที่ทรงพลังกว่าเดิม สิ่งแรกที่เปลี่ยนไปแบบยกเครื่องคือระบบไฟฟ้าและพลังงานครับ เจ้า SEP 3ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลที่ทันสมัยขึ้นพร้อมระบบแบตเตอรี่ใหม่ทำให้มันสามารถทำงานได้เงียบสนิทเป็นเวลานาน โดยไม่ต้องสตาร์ทเครื่องยนต์หลัก ลองนึกดูสิครับ รถถังหนักกว่า 60 ตัน แต่เคลื่อนที่ได้แบบไม่มีเสียง นั่นหมายความว่ามันสามารถซุ่มโจมตีหรือเฝ้าระวังได้อย่างแนบเนียนยิ่งกว่าเดิม มันเหมือนมีตาเหี่ยวที่มองทะลุทุกสิ่ง นอกจากนี้ยังได้มีการติดตั้งระบบควบคุมการยิงแบบอัตโนมัติ ที่ทำให้การล็อกเป้าหมายและยิงแม่นยำขึ้นแบบก้าวกระโดด ไม่ว่าจะเคลื่อนที่เร็วแค่ไหน เป้าหมายก็ไม่สามารถหนีพ้นจากสายตาของมันได้ครับ เกราะที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าใยกล้า เรื่องความปลอดภัยก็ไม่เป็นรองใคร SEP 3ได้รับการเสริมเกราะแบบใหม่ที่เรียกว่า เกราะชนิดพิเศษ ซึ่งสามารถต้านทานการโจมตีจากขีปนาวุธ และอาวุธต่อด้านรถถังที่ทันสมัยที่สุดได้อย่างมีประสิทธิภาพ พูดง่ายๆก็คือ เกราะที่ไม่มีใครเจาะได้นั่นเอง และที่สำคัญคือมันสามารถติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุกหรือ Active Protection System หรือ Trophy APS ได้อีกด้วย ระบบนี้จะคอยตรวจจับขีปนาวุธที่พุ่งเข้ามา และยิงสวนเพื่อทำลายทิ้งก่อนจะถึงตัวรถถัง มันเหมือนมีโล่พลังงานคอยปกป้องตลอดเวลา เรียกได้ว่า M1A2 Abrams SEP V3 ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดา แต่มันคือแพลตฟอร์มการรบแห่งอนาคต ที่ผสมผสานระหว่างพลังทำลายล้าง ความฉลาด และความทนทานเข้าด้วยกันอย่างลงตัว